สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีไซส์น่ารักน่ารักนะคะ กระถางเล็กแต่ว่าน้องโตแล้วนะคะ เปิดด่างเปิดสีสวยนะคะ จัดโปรให้ อ่า โปรส่งฟรีนะคะท่านผู้ชม วันนี้จัดโปรให้ สาม กระถาง หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะ สาม กระถาง หนึ่งพัน ส่งฟรี อ่ะ เริ่มที่กระถางแรกนะคะ เอาไปสวยๆจุกๆ อ่า อันนี้ได้มาจากสวนพลอยชนกนะคะ น้องบอกว่าต้นนี้จะเข้าแดงนะคะ ตอนที่น้องมานะคะ น้องติดแดงมานะคะ อ่า อ่า ฟอร์มน้องดีมากเลยนะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ สนใจ อ่า กระถางไหนจดไว้นะคะ แล้วก็โทรหานุชนะคะ หรือจะส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ กระถางที่สอง อ่า มาโทนนี้นะคะ ก็จะมีตำหนิบ้างนะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ฟอร์มน้องแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มน้องแบบนี้เลย กระถางที่สอง เอาสวยๆไปเลยนะคะ กระถางที่สาม ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สาม อ่ะ หรือใครสนใจจะเหมาหมดก็ได้นะคะ ใครจะเหมาหมดก็ได้นะคะ กระถางที่สี่ อ่า สีเข้าแล้วนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ สีเข้าแล้ว กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า อ่า ก็จะมีตำหนิบ้างนะคะ แต่ฟอร์มน้องสวยมากเลยนะคะ กระถางที่ห้า กระถางที่หก กระถางที่หก ฟอร์มดีค่ะ ฟอร์มดี ฟอร์มดีนะคะ ติดสีมาแล้วนะคะ กระถางที่เจ็ด กระถางที่เจ็ด ติดสีแล้วค่ะ กระถางที่แปด อ่า ดูฟอร์ม ฟอร์มดีนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ กระถางที่แปด กระถางที่เก้า กระถางที่เก้า เปิดด่างมาแล้วนะคะ กระถางที่สิบ ฟอร์มดีมากค่ะท่านผู้ชม กระถางที่สิบ กระถางที่สิบเอ็ด ดูฟอร์มค่ะ ดูฟอร์ม สีค่ะ เข้าเรียบร้อย กระถางสิบสอง สีเข้าแล้วนะคะ ฟอร์มแบบนี้นะคะ กระถางสิบสาม อ่า ฟอร์มดีค่ะ กระถางสิบสี่ กระถางสิบสี่ อ่า และกระถางสิบห้า กระถางสิบห้านะคะ อ่า ฟอร์มดีค่ะ สวยด้วยนะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกัน สิบห้ากระถางนะคะ สนใจกระถางไหนนะคะ สามารถส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ จัดโปรสามกระถาง หนึ่งพัน นะคะ อ่า สามกระถาง หนึ่งพัน อ่า หรือถ้ารับหมดนะคะ ถ้ารับหมด อ่า จัดให้ไปที่ สามพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ สามพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ถ้ารับหมดทั้ง อ่า ทั้งถาดนี้นะคะ คุ้มมากนะคะท่านผู้ชม น้องมีแต่ต้นสวยๆนะคะ อ่า นุชฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ